เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ สื่อนอกตัดเกรดสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทยดวล Vissel Kobe นัดเมื่อวันก่อนนี้ โดยสุภโชคสารชาติแนวรุกกัปตันทีมชาติไทยนะฮะถูกส่งลงสนามครั้งแรกบนเวทีซัปโปโรโดมในเกมพบกับทาง Vissel Kobe ศึกฟุตบอลเจลีกแมตช์ที่ ยี่สิบห้า โดยเกมนี้มิชามิเฮโบรเปโตวิชใส่ชื่อสุภโชคสารชาติออกสตาร์ทมานั่งสำรองก่อนจะถูกส่งลงในสนามในที่ แปดสิบหก ของเกม โดยเกมนี้ลงเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งขวาเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีเกือบจะมีชื่อทำประตูในเกมนี้เพิ่มเติมด้วยแต่จังหวะกระชากบอลหนีแนวรับโกเบก่อนจะใส่ด้วยขวาแต่น่าเสียดายนายด่านโกเบโชว์ซูเปอร์เซฟเอาไว้ได้ทางสื่อนอกตัดเกรดนะฮะให้กับทางสุภโชคสารชาติกองกลางทีมชาติไทยรายนี้ในเกมนี้ได้คะแนนมากถึง หกจุดห้า คะแนนซึ่งเป็นคะแนนระดับท็อปของทีมใช้เวลาเพียงแค่ สี่ นาทีบวกกับทดเจ็บ เก้า นาทีในสนามเท่านั้นในเวลานี้ โดยการนี้นะผมก็จะเป็นซูเกโนะนะฮะได้ ห้าจุดเก้า คะแนนทานากะได้ หกจุดแปด คะแนน โอกามุระได้ หกจุดแปด คะแนนทากามิเนะได้ หกจุดสี่ คะแนนเฟอร์นันเดสได้ ห้าจุดสี่ คะแนนฟูคาอิได้ หกจุดเจ็ด คะแนนมิยาสวะได้ หกจุดสี่ คะแนนซูกะได้ ห้าจุดเจ็ด คะแนนโอกาชิวะได้ หกจุดหนึ่ง คะแนนโคโคกิได้ ห้าจุดเจ็ด คะแนน แล้วก็โคมาอิได้ หกจุดศูนย์ คะแนนครับส่วนทางสุภโชคสารชาตินั้นก็ได้อยู่ที่ หกจุดห้า คะแนนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าช่วยทีมได้ดีนะฮะแต่ก็น่าเสียดายที่เขาคนนี้ไม่สามารถจบสกอร์ได้ถ้าเกิดว่าจบสกอร์ได้ในครั้งนี้ผมว่างานนี้สุภโชคสารชาติดังอย่างแน่นอนเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ มาซาดะอิชิอิเปิดใจหมดเปลือกเล่าวินาทีบุรีรัมย์โดนคู่แข่งขึ้นนำซะอย่างนั้นโดยมาซานะฮะประทับใจลูกทีมพลิกกลับมาชนะสวัสดิ์แคทหนึ่งต่อสองประเดิมสามแต้มไทยลีก โดยการเคลื่อนไหวหลังเกมฟุตบอลไฮลักซ์บริโวไทยลีกในรายการ สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาบุรีรัมย์บุกไปเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ถึงถิ่นไปหนึ่งต่อสองส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าคว้าสามแต้มแรกประเดิมไทยลีกในรายการนี้ได้เป็นที่เรียบร้อย โดยการที่ทางมาซาดะอิชิอินะหัวหน้าผู้ฝึกสอนปราสาทสายฟ้าเปิดเผยนะว่าเกมวันนี้ก็รู้สึกประทับใจลูกทีมเพราะเป็นเกมแรกของไทยลีกซึ่งทุกคนก็ต่างก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่อยู่ตลอดอยู่แล้วก็ประทับใจลูกทีมที่สามารถคว้าชัยชนะในวันนี้ได้ในช่วงต้นเกมนะฮะประมีจังหวะที่เล่นกันผิดพลาดแต่นักเตะทุกคนก็สามารถปรับเกมแก้ไขและพยายามแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดและก็พลิกกลับมาเอาชนะได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีในครั้งนี้ วันนี้เกมของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ผมมองว่ามีการเล่นแบบวางบอลยาว และก็ทิ้งบอลไปที่ตัวเป้าหมาย ซึ่งเกมรับของเรานั้นสามารถทำได้ดี ที่สามารถทำลายเกมรุกของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ได้ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือ หลังจากที่ทีมของเราโดนนำและสามารถพลิกกลับมาเอาชนะได้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นกำลังใจของทีมของเรานะโดยผู้สื่อข่าวสอบถามถึงฟอร์มการเล่นของสุภชัยใจเด็ด หลังกลับมาจากการฝึกซ้อมกับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ประเทศอังกฤษโค้ชมาซาก็กล่าวว่าสุภชัยเป็นนักเตะที่ดีและก็ยอดเยี่ยมมากเลยนะ เพราะว่าเขาเองก็สามารถมีส่วนร่วมช่วยทีมได้เป็นอย่างมาก ตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือนอาเซียนกันเลยทีเดียวนะ ตีข่าวใหญ่สี่กุนซือดีกรีเจลีกดวลศึกสี่เศร้าที่เมืองไทย โดยอาเซียนฟุตบอลรายงานข่าวใหญ่สี่กุนซือดีกรีเจลีกดวลศึกฟุตบอลสี่เศร้าบนแผ่นดินอาเซียนในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ อย่างทางมาซาดะอิชิอิจากบุรีรัมย์มาโกโตะเทกุนามุริจากบีจีปทุมโทรุโอนิกิจากคาวาซากิฟอนตาเล่มิเฮโรเปโตวิชจากทางฮอกไกโดคอนเซสโปโร โดยเจลีกเอเชียนชาเลนจ์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสอง โดยผู้จัดเจลีกประกาศการแข่งขันกระชับมิตรเจลีกอาเซียนชาเลนจ์สองพันยี่สิบสอง โดยมีสี่สโมสรเข้าร่วมดังต่อไปนี้ เริ่มจากไทยนะฮะก็จะเป็นสโมสรบีจีปทุม ญี่ปุ่นก็จะเป็นสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่ ไทยก็จะเป็นสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และก็ญี่ปุ่นนะฮะอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นคอนเซสโปโร ซึ่งการแข่งขันจะจัดขึ้นกันที่ประเทศไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือนอาเซียนอาร์ตีข่าวใหญ่ ทีมชาติเวียดนามดวลสามทีมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะ โดยการรายงานนะฮะจากอาเซียนฟุตบอลตีข่าวใหญ่เลยว่าทีมชาติเวียดนามดวลสามทีมใหญ่ของญี่ปุ่น ซึ่งการรายงานข่าวระบุว่า ยู สิบเก้า ปีทีมชาติเวียดนาม เตรียมจะอุ่นเครื่องสามแมตช์ใหญ่ เตรียมความพร้อมก่อนจะลุยศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปีเอเชียนคัพรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสาม โดยทีมชาติเวียดนามจะพบกับทางทีมชาติญี่ปุ่น ยู สิบเก้า ปี เซเรโซโอซาก้า ยู สิบแปด ปี และก็โอซากะซังโกะ ยูไนเต็ดซิตี้นะฮะ จะเริ่มเข้าแคมป์ที่ประเทศญี่ปุ่น วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม โดยโปรแกรมการแข่งขันจะมีดังต่อไปนี้ ยู สิบเก้า ปีเวียดนามเจอกับทาง ยู สิบเก้า ปีญี่ปุ่น และก็วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ยู สิบเก้า ปีเวียดนามเจอกับทาง ยู สิบแปด ปีเซเลโซโอซาก้า วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม ยู สิบเก้า ปีเวียดนามเจอกับทางโอซาก้าซังโกะยูนิเวอร์ซิตี้ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ รับผิดเองนะ มาริโอเปิดใจหลังเมืองทองประเดิมไม่สวยบุกพ่ายราชบุรี โดยกุนซือกิเลนผยองเปิดใจหลังเกมประเดิมไทยลีก สองพันยี่สิบสอง นัดแรกด้วยความพ่ายแพ้ โดยมาริโอยูลอฟสกี้หัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทองเปิดใจหลังบุกไปพ่ายราชบุรี เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อหนึ่งไร้แต้มนัดเปิดสนามเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา โดยทางมาริโอยูลอฟสกี้ได้เผยนะว่าสิ่งแรกต้องขอแสดงความยินดีกับทางราชบุรีด้วยนะที่สามารถเก็บสามแต้มได้ผมคิดว่าทีมของเรานั้นไม่น่าจะได้สามแต้มด้วยนะจากฟอร์มการเล่นในเกมนี้เพราะทำได้ไม่ค่อยดีนักคิดว่าแย่ที่สุดแล้วผลน่าจะออกมาเสมอที่ผ่านมาก็คุยกับนักเตะนะว่าใครอยากจะเล่นหรืออยากจะสู้กับทีมไหมลงไปในสนามก็ต้องทำให้เห็นซึ่งหลังจากนี้ไปก็ต้องกลับมาทำให้ดีกว่าเดิมช่วงครึ่งแรกทีมของเรานั้นทำได้ไม่ดีนะฮะแต่ครึ่งหลังทำได้ดีขึ้นและก็ยังมีโอกาสสามารถทำให้เกมเปลี่ยนได้คิดว่าถ้าเราอยากจะได้ผลการแข่งขันที่ดีอยู่อันดับที่ดีคุณต้องพยายามมากกว่านี้เราต้องกลับมาให้จงได้ในครั้งนี้ ถ้าทีมของเราแพ้ผมจะเป็นคนรับผิดชอบถ้าชนะมันจะดีไปหมดนะเราก็ต้องกลับมาทำงานหนักกันอีกครั้งเพื่อเกมนัดต่อไป ก็อยากจะขอบคุณแฟนบอลและขอโทษที่ทำให้เสียใจเกมหน้าได้กลับมาเล่นในบ้านเราต้องการกำลังใจจากแฟนบอลจะกลับมาคว้าชัยชนะในครั้งนี้จงได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเมืองทองนะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำปาง เอฟ ซี ในศึกไทยลีกนัดที่สองวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ ยังต้องปรับปรุงแก้ไขนะลุงเนวินโพสต์หลังบุรีรัมย์บุกเฉือนสวัสดิ์แคทไปหนึ่งต่อสอง โดยเนวินชิดชอบนายใหญ่แห่งทัพปราสาทสายฟ้าออกมาโพสต์หลังทีมประเดิมบุกเก็บสามแต้มเหนือสวัสดิ์แคทหนึ่งต่อสองรับทีมยังต้องปรับปรุงแก้ไขกันอีกเยอะพอสมควรโดยก็ลงหลังเกมประเดิมสนามของศึกบริโวไทยลีกในรายการ สองพันยี่สิบสอง เกมที่แชมป์เก่าอย่างทางบุรีรัมย์บุกไปเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง ล่าสุดเนวินชิดชอบบอสใหญ่ของทีมก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวหลังเกมที่ทีมเก็บได้สามแต้มตามเป้าหมายโดยลุงเนวินได้ออกมาโพสต์ผ่านแฟนเพจส่วนตัวหลังเกมสั้นๆนะว่าเก็บสามแต้มกลับบ้านแต่ต้องปรับกันอีกเยอะขอบคุณทุกกำลังใจในครั้งนี้ ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมในศึกบริโวไทยลีกในรายการ สองพันยี่สิบสอง นัดที่สองของสโมสรบุรีรัมย์มีคิวเปิดบ้านรับสุโขทัย เอฟ ซี วันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม ณ สนามช้างอารีนาเวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ต่อไปครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ บอลไทยครับ